สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Jucky barbershop นะครับผม วันนี้ครับผม มีพี่ชายท่านหนึ่งนะครับ ที่เรียนตัดผมมาพร้อมกันนะครับ แกก็จะเป็นคนออกหน่วยจิตอาสาบ่อยๆนะครับผม พอดีแกไปออกหน่วยจิตอาสานะครับ เราก็เลย อยากจะตามไปดูไม่ค่อยได้เจอกันนานแล้วก็เลยจะไปดูครับผมว่า ไปตัดผมให้กับผู้สูงอายุนะครับผมก็เลยไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าการออกหน่วยจิตอาสาแกทำหลายครั้งแล้วแหละ แต่ครั้งนี้เราจะไปดูเดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศนะครับ การออกหน่วยจิตอาสาตัดผมให้กับคนผู้สูงอายุนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับผมไปเดินทาง ตอนนี้เราก็อยู่บนเส้นทางนะครับ กำลังจะมุ่งหน้าสู่สามพรานนครปฐมนะครับ ก็ขับรถไปเรื่อยๆ ก็ออกตั้งแต่ประมาณนะครับ7 โมง นะครับ ก็มาถึงงานครับโอ้โหมีเตรียมตัวตัดกันเลย ก็บรรยากาศก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับ ก็มีผู้สูงอายุมากเลยนะครับเขาจะชุมนุมประชุมกันนะเขาเรียกอย่างนี้เปล่าไม่รู้ ทุกวันที่ 20 ของทุกปีนะครับผมของทุกเดือนนะครับผม พี่ตุ๋ยนะครับพี่ช่างคนใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ยนะครับผมก็ จะพานะครับเนี่ยคนใส่เสื้อสีฟ้าถือไดเนี่ยนะครับป๋าตุ๋ยนะครับผมแกก็จะเป็นคนทำหน้าที่นะครับ พา ช่างตัดผมนะครับออกหน่วยนะครับ ตัดนะครับ สถานีตำรวจสามพรานมั่งนะครับแล้วแต่โอกาสนะครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจิตอาสาในการที่จะไปตัดผมนะครับที่สถานีตำรวจนะครับคน ตัดให้ผมกับผู้สูงอายุในสถานที่ต่างๆนะครับผมเห็นพี่เขาบอกว่าวันที่20วันเด็กไม่ผมไม่แน่ใจวันที่นะครับ วันเด็กปีหน้าเราจะไปไซโยกกันนะครับผมก็ไปออกจิตอาสาตัดผมให้กับเด็กๆนะครับหรือคนผู้สูงอายุนะครับผมท่านไหนสนใจอยากจะแวะติดตัวไปเล่นน้ำตกไปเที่ยวไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็ติดต่อมาได้เลยนะครับตาม ช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผม ก็เนี่ยครับเป็นชมรมผู้สูงอายุนะครับผม ที่บางช้างนะครับ ของสามพรานนครปฐมนะครับผมก็ผู้สูงอายุค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับผม ช่างบางท่านก็เตรียมลงไม้ลงมือเรียบร้อยนะครับก็ตัดกันไปนะครับตัดผมฟรีนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นที่สำหรับนะครับตัดผม ฝึกฝีมือไปด้วยนะครับกับช่างใหม่หรือนะครับช่างผู้มากประสบการณ์ทุกท่านนะครับก็ที่มาช่วยกันนะครับผมก็ ช่วยกันตัดนะครับผู้สูงอายุก็มานั่งรอกันนะครับเยอะแยะทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับตัดให้หมดนะครับตัดผมหญิงก็ตัดสั้นตัดซอยอะไรก็ว่ากันไปนะครับผู้ชายคนผู้สูงอายุก็จะแบบเป็นประมาณรองทรงสูงนะครับรองทรงกลางนะครับตัดสั้นเน้นสั้นนะครับ ก็ช่างก็มีประมาณนี้นะครับก็ตัดกันไปนะครับ ป๋าแกก็จะออกหน่วยเดือนหนึ่งประมาณ 2-3 ครั้งนะครับเดือนหนึ่งเลยนะครับ 2-3 ครั้งนะครับผมไปตามโรงพักต่างๆแถวสัมพรานนะครับ ก็แกก็จะไปทำของแกอยู่เรื่อยๆนะครับผม ใครว่างก็ไปช่วยนะครับผมหรือช่างท่านไหนอยากจะออกจิตอาสาไปติดต่อมาได้เลยนะครับผม ติดต่อแกไปได้เลยนะครับช่างก็ มีรุ่นเดียวกันบ้างนะครับแล้วก็มี คนละรุ่นมั่งหมายถึงช่างตัดผมที่เรียนนะครับผมก็มาช่วยๆกันนะครับผม ก็จะมีผู้สูงอายุเยอะมากเลยนะครับที่จะมาตัดนะครับนั่งรอนะครับ ตัวช่างเองก็ได้ช่วยตัดอยู่บ้างนะครับไม่มากก็น้อยก็ช่วยๆกันไปนะครับผม ก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับที่มารวมกันตรงนี้นะครับวันเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนพิเศษหน่อยนะครับก็เป็นเดือน ของ วันแม่แห่งชาติเนาะก็จะมีผู้สูงอายุก็มาทำกิจกรรมคุณแม่ดีเด่นนู่นนี่นั่นก็เยอะแยะมากมายก็มาทำนะครับผม อันนี้เราก็เก็บบรรยากาศนะครับของช่างนะครับที่มาตัดผมให้กับผู้สูงอายุนะครับผม ก็มี ลูกค้านะครับผู้สูงอายุทั้งคุณยายคุณตานะครับผมมาใช้บริการค่อนข้างคับคั่งกันอยู่ทีเดียวนะครับผม เราก็แต่ก็ไม่ได้แบบ ไม่มีเวลานั่งนะครับผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผม ผู้สูงอายุก็ทยอยมานะแต่เช้าแต่ก็มีเยอะมีมากค่อนข้างมากมายทีเดียวนะครับก็พอได้ตัดนะครับผม เสร็จแล้วก็จะมีเลี้ยงอาหารนะครับก็มีกิจกรรมให้กับคุณตาคุณยายนะครับ ทำนะครับผม ก็จะเป็นการรำอวยพรนะครับวันแม่นะครับผม
ความยาก
ครับผมก็ประมาณนี้เนาะก็จะมีการรำอวยพรเสร็จนะครับ ก็นี่นะครับแล้วก็มาเก็บงานนะครับ ก็คงจะ เหลือไม่มากแล้วครับผมก็ประมาณนี้ครับผมเก็บบรรยากาศนะครับ การออกจิตอาสานะครับ มาลงคลิปให้ชมนะครับ ผมบรรยากาศก็ใช้ได้เลยทีเดียวร่นต้นไม้ร่มรื่นนะครับ ผม เป็นโรงเรียนนะครับ ที่ไปตัดคงเป็นหอประชุมเนาะ ก็บรรยากาศใช้ได้ดีทีเดียวนะครับผมครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการออกหน่วยจิตอาสานะครับ ถ้าจะมีเวลาก็จะทำคลิปให้เรื่อยๆนะครับผมก็เก็บบรรยากาศการออกหน่วยมาให้ชมครับผมครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ